ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมถุน ประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีเมถุน ดวงการงานในเดือนนี้มีหลายเรื่องหลายอย่างเข้ามาพร้อมๆกัน หากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารที่เป็นตัวเลขหรือการเงิน ก็ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะอาจเกิดปัญหาขึ้นได้เช่น ตัวเลขตกหล่น คำนวณพลาด ใส่ราคาผิด ดังนั้นต้องพยายามจัดการด้วยความละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้น ข่าวดีคือใครทำอาชีพอิสระหรือเป็นเจ้าของร้าน จังหวะดวงดาวเรื่องงานจะส่งผลดี ทำให้การค้าขายคึกคัก ลูกค้าแน่น มีโอกาสเรื่องรายได้ใหม่ๆเข้ามา แต่สำหรับใครที่ทำงานประจำต้องระมัดระวัง เพราะช่วงนี้คุณจะมีงานหลายอย่างให้ต้องรับผิดชอบและดูแล ไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด อย่างไรก็ตามพอผ่านพ้นจากเดือนนี้ไปทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น สำหรับเรื่องการเงินเดือนนี้คุณจะหาเงินได้เยอะ มีรายได้เข้ามาเพิ่ม แถมยังมีโชคลาภเข้ามาให้ลุ้นอีกด้วย แต่ฝั่งรายจ่ายเองก็มีเข้ามาเยอะไม่แพ้กัน เป็นเดือนที่ดวงดาวเข้ามาหลายดวง มีความอินุงตุงนางส่งผลให้คุณต้องหมุนเงินเยอะ ต้องดูแลรับผิดชอบหลายอย่าง บางคนอาจมีรายรับรายจ่ายที่ไม่ค่อยสมดุลกัน ดังนั้นก็ต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดี นอกจากนี้ขอให้ระมัดระวังเรื่องทรัพย์สินของมีค่า เพราะอาจจะตกหล่นสูญหายได้ เรื่องความรักในเดือนนี้ยังคงดำเนินไปได้ จังหวะดวงดาวความรักไม่มีประเด็นที่น่าเป็นกังวล ใครคบหาดูใจกันมาสักพัก ต้องบอกว่าช่วงนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ส่งผลให้คุณดูแลความสัมพันธ์กันไปได้อย่างราบรื่นต่อเนื่อง แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วจังหวะดวงดาวก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี สามารถพูดคุยดูแลความสัมพันธ์ และมีความรักความเข้าใจกันได้เป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง จังหวะดวงดาวสบายๆ แต่ขอให้อย่าประมาทจะดีกว่า พยายามใช้ชีวิตอย่างมีสติอยู่เสมอ